สวัสดีค่ะ สังเกตกันไหมคะ เวลาเราซื้อประกันภาคสมัครใจ จะมีช่องหนึ่งค่ะ ที่เขียนว่า คุ้มครองบุคคลภายนอก แล้วคำว่าบุคคลภายนอกนี้คือใครคะ บุคคลภายนอกคือใครก็ตามค่ะ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ เลยกับผู้ขับขี่ ส่วนคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ขับขี่นะคะ เราเรียกว่าบุคคลภายใน ซึ่งได้แก่ บิดามารดาของผู้ขับขี่ คู่สมรสชายหญิงของผู้ขับขี่ บุตรธิดาของผู้ขับขี่ และลูกจ้างในขณะปฏิบัติงาน อย่าลืมนะคะ เวลาซื้อกรมธรรม์ประกันภัย เช็คให้ดีค่ะ ว่าท่านนั้นๆ เป็นบุคคลภายนอกหรือภายในค่ะ ทุกเรื่องประกันภัยไว้ใจ My Family by Srikrung สวัสดีค่ะ